เมื่อจิตมุ่งเป้าหมาย เรื่องจุกจิกก็จะหายไปเอง มุ่งสู่เป้าหมายนั้นเป็นเรื่องของปัญญาที่รู้ที่ตระหนัก ไม่ใช่เป็นเรื่องของความอยาก ความปรารถนา เวลาเราอยาก จิตหยุดจากการปฏิบัติมาอยู่กับความอยาก เวลาเราปฏิบัติ จิตอยู่กับการปฏิบัติ ไม่ว่างที่จะอยาก อันนี้สำคัญมาก ฉะนั้นท่านก็เลยให้ระวังไว้ว่า อย่าไปอยากที่ว่ามีวัตถุประสงค์ มีเป้าหมาย ไม่ใช่ให้อยาก แต่ให้รู้ คือคนเราจะปฏิบัติต้องรู้เป้าหมาย รู้ตระหนักก่อน ดูอยู่แล้วจึงทำ ในเวลาที่ทำด้วยความตระหนักรู้ ในความรู้ตระหนัก มันก็ไปเอง เมื่อรู้เป้าหมายแล้ว ถ้าเราอยากในเป้าหมาย แต่เราไม่ได้เดิน ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ฉะนั้น เมื่อรู้ตระหนักในเป้าหมาย ต่อจากนั้นเราก็ทำ เมื่อทำด้วยความตระหนักรู้ในเป้าหมาย ก็ทำอย่างเดียว เดินดิ่งไปสู่เป้าหมายนั้นจนสำเร็จผล ฉะนั้นที่ว่ามุ่งสู่เป้าหมายจึงเป็นเรื่องของความตระหนักรู้ ไม่ใช่ความอยาก ความปรารถนา เอาละเป็นอันว่าข้อที่หนึ่งมุ่งสู่เป้าหมาย การมุ่งสู่เป้าหมายเป็นลักษณะของการฝึกฝนตนเองที่ดียิ่ง ไม่ต้องพูดถึงการปฏิบัติธรรมสูงส่งอะไร แม้แต่ในชีวิตประจำวัน คนที่จะเจริญก้าวหน้าจะมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือ การกระทำที่มุ่งสู่เป้าหมาย เช่น คนขายของ ถ้าขายสินค้าของตน โดยมีใจอยู่กับเป้าหมาย เป้าหมายก็คือขายของได้ เงินมา แกจะไม่ใส่ใจไม่ถือเป็นอารมณ์กับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เข้ามากระทบกระทั่ง ฉะนั้นคนที่มีลักษณะฝึกตนหรือพัฒนาตนจะต้องมีลักษณะนี้ด้วย คือมีใจมุ่งสู่เป้าหมาย เมื่อทำได้อย่างนี้มันจะตัดอะไรต่างๆ เรื่องจุกจิกยุ้มหยิมกระทบกระเทือน ผ่านไปได้สบายๆ รวมแล้วจะมีผลดีหลายอย่าง อย่างที่หนึ่งจะมีผลดีก็คือ ไม่มีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งใจ ใครจะว่าอะไรก็ช่าง มันไม่กระทบมาถึงใจ เมื่อไม่มีอะไรกวนใจ ก็ตั้งใจทำ สิ่งที่ตนปฏิบัติได้เต็มที่ ใจแน่วแน่เป็นสมาธิ ตอนนี้ก็จะเกิดผลดีข้อต่อไปก็คือ มีนิสัยทำจริง คนที่มีเป้าหมายแน่นอนแล้ว ทำอะไรก็ทำจริง ทำให้สำเร็จ จะเอาใจใส่และคอยคิดวิเคราะห์ พิจารณาหาทางว่าเรื่องนี้จะทำให้สำเร็จได้อย่างไร จะต้องใช้ความคิด ทำให้เป็นคนรู้จักคิด รู้จักพิเคราะห์ พินิจพิจารณา และมีความรับผิดชอบ เอาใจใส่ขยันหมั่นเพียร ไม่อยู่นิ่งเฉย คนพวกนี้เฉยไม่เป็น ในเมื่อมีหน้าที่จะต้องทำและในเมื่อเป็นคนขยันทำจริงอย่างนี้แล้วก็จะมีนิสัยดีตามมาอีกข้ออย่างหนึ่งก็คือ เป็นคนที่บังคับตนเองได้ ควบคุมตนเองได้ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อตั้งใจจะทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย ก็จะเกียจค้านอยู่นิ่งไม่ได้ ก็ต้องทำก็ต้องบังคับตัวเอง ถึงเวลานั้นถึงแม้ขี้เกียจไม่อยากทำก็จะมีแรงบังคับตัวเองให้ทำ กลายเป็นคนขยันไป เป็นคนเอาชนะตัวเองได้ บังคับตนเองได้ ควบคุมตนเองได้ นอกจากนั้นก็จะเป็นคนอดทนรอผลได้ ใจที่มุ่งมั่น ใจที่มุ่งเป้าหมายรู้ว่าการกระทำนี้จะนำไปสู่เป้าหมายนั้น รู้ว่าเราได้ทำเหตุไปแล้ว ขั้นนั้นๆผลจะมาเมื่อนั้น รู้อย่างนี้แล้วก็รอผลได้ แล้วนิสัยที่เข้าจุดโดยตรงก็คือ จะเป็นคนที่แก้ไขปรับปรุงตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าใจที่มุ่งสู่เป้าหมาย คอยคิดคอยพิจารณาเอาใจใส่เรื่องที่ต้องทำนี้ พอเห็นว่าอะไรที่จะต้องทำเพื่อให้เกิดผลสำเร็จ ก็จะต้องปรับปรุงตัวให้เป็นให้ทำได้อย่างนั้น ต้องคอยปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องตามเหตุผล ก็เลยมีนิสัยแก้ไขปรับปรุงตนเอง เข้าลักษณะเป็นเรื่องของธรรมะ นี้เป็นแง่ที่หนึ่งคือจิต มีจิตมุ่งสู่เป้าหมาย ที่มาจากสมเด็จพระพุทธจารย์ พระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ปยุตโต หนังสือหลักแม่บทของการพัฒนาคน